จ้า อ๋อไม่มีอะไรจ้าโทรมาเฉยๆโทรมาคิดถึงจ้า อ๋อ ไม่ต้องรีบกลับเลยไม่ต้องรีบกลับนะ ขับรถดีๆขับรถช้าๆนะจ้านะจ้ารักจ้าโอ้ยจุ๊บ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 ขับรถดีๆไปบ๊ายบาย หมวยสาวพราวเสน่ห์โอ้ ปกก็กินขาดแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพอยู่ไหนว่าเพ โอ้โห ไล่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 สามสามไล่ ชูที่
ทำอะไรอยู่คะ
เนตทำไมเนตกลับแล้วล่ะกลับเร็วจังเลยจ๊ะ
เอ้าก็เนตแกล้งหลอกเล่นนะคะนี่ดูหนังอยู่เหรอคะเนตดูด้วยคนสิ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ดูหนังไม่ได้อุ้ยดูสารคดีชีวิตงูเนตน่ากลัวมากเนตกลัวงูไงเนตกลัวงูนี่ต้องไปอาบน้ำก่อนจะไปดูเดี๋ยว รีบดูให้จบไปเร็วอาบน้ำคือ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอีคืออะไรอ่ะ
ไอ้คือไงคืออยู่ข้างบ้านไงที่เพิ่งย้ายมาคือแล้วมันเป็นตุ๊ดไงคืออีคือ
แล้วนี่อะไรอ่ะ เนอะ
ขอโทษ
ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยฮะ
คือ เพื่อนมันให้มา มันใจดีมากมันบอกว่าเอ้ยเอาไปดูแล้วให้หน่อยนะคือนุกก็ ใจดีไงนุกก็เป็นคนดีนุกก็กั้นใจดูเลยนุกไม่อยากจะแบบ
กั้นใจเหรอนี่ขนาดกั้นใจนะเนี่ยทำไมมันมีเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยฮะ
ก็เพื่อนใจดีมากเพื่อนเป็นคนดีมากก็เลยแบบเอาไปเลยทั้งถุงเลยนี่
ดูสิบางอันยังไม่ได้แกะออกจากซองด้วยซ้ำอ่ะ
ก็นี่ไง มันไม่ได้แกะเลยมันแบบพอมันซื้อเสร็จปุ๊บเฮ้ยนายดูเลย เราให้นายก่อนนี่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนุแบบ
เนี่ยมีใบเสร็จอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
ไม่มี
มีนี่ไง
ไม่มีแน่นอนนุทิ้งไปกับมือ
นั่นไง
นุขอโทษ
เงยหน้าขึ้น
นุเหงาเฉยๆ
อีกข้างหนึ่ง
ข้างเลย
อีก
โอ้ยคือ
อีกข้างหนึ่ง R O
โอ้ยอีทำไมรู้จักด้วยอ่ะ
เอาไปคืนเลยนะของใคร ของใคร
ไม่มีของใครเลย
ซื้อมาใช่ไหม
เจ็บจมูกเลย
ฮัลโหลว่าน นุมีซีดีบริจาคอะมาด้วยนะ
ไอเป็นมึงได้ด้วย ออกใหม่อ่ะ ไม่มีปกไม่มีสกรีน <laughs> คราวนี้ยังไงก็จับไม่ได้ หลุดตำรวจ หลุดนักศึกษา หลุดดารา หลุดนางพยาบาล หลุดทหาร เรียกว่า
พานุพลทำอะไรอยู่คะ
เปล่าจ้ะไม่ได้ทำอะไรอ๋อ ซีดีก็เปล่าซีดีก็ไม่ได้ทำอะไร
ซีดีเปล่า
ซีดีเปล่าเปล่า
จะเอาไปรายงานให้พี่บกเหรอคะ
ใช่ถูกเลยซีดีนี่จะเอาไปไลฟ์งานเลยจ้ะ
หนูเดี๋ยวนี้ต้องออกไปอะค่ะพอดีว่าหัวหน้าเนี่ยเขาอยากได้ไฟล์งานกระทันหัน
เหรอจ๊ะเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีเข้า
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะหนูเนตลืมไปว่าเนตอะลืมกระเป๋าโน้ตบุ๊กไว้อะค่ะหนูไปหยิบให้เนตหน่อยนะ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 
ได้เป๋าโน้ตบุ๊กอยู่บนโต๊ะ
ค่ะ อืม อืมซีดีเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
อืม
เป๊ะเป๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ของครบของครบไป
เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ
นี่ไปทำงานไปทำงานขับรถดีๆขับรถดีๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยได้เวลาสะเทือนน้ำสะเทือนบกกันแล้วนะจ๊ะหลุดพยาบาลหลุดทหารหลุดตำรวจหลุดนักศึก ทำไมเหลือสี่หลุด หลุดดารา ดาราหลุดดาราไปไหน ดารา ดาราไปหลุด ฮัลโหลจ้า อ๋อจ้าจ้าจ้า อ๋อเนตเอาแผ่นเปล่าไปแผ่นหนึ่ง เนตเอาไป คือเนตมันไม่ ฮัลโหล ครับแม่ ผมรักแม่ครับ อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับแม่เผื่อไว้เฉยๆครับแม่ เผื่อไม่ได้คุยกันอีก ก็ยังไงก็ ผมรักแม่เสมอนะครับถ้าชาติหน้าก็อยากจะได้เกิดมาเป็นลูกแม่อีกฝากบอกพ่อด้วยครับครับขอบคุณครับ
KuRakChakSork ของเธอ
ไอ้โน่แกอยู่ไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไหนแกบอกว่าซีดีเปล่าไง ออกมาเดี๋ยวนี้
ก็รู้แล้วว่าจะต้องโดนรู้แล้วว่าผิด แต่ไม่ต้องห่วง วันนี้ เขาพร้อม
ซีดีเปล่า หลุดกันให้หึ่มเลยพร้อมใช่ไหมดี
มาเลย ตีหัวไหมตีหัวได้ งัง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 แต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> มึนนิดหน่อยแต่ไม่เจ็บท้อง
ท้องใช่ไหม
ตีท้อง ตีท้องเสียงหลงแต่ว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บใช่ไหม
นี่อันนี้กันอย่างดีโอ้ กลัวแต่ว่าตีได้แต่ว่าตีได้ตีใหม่ตีใหม่ขออีกทีขออีกที ไปไม่ถึงไปไม่ถึงเท้าเหยียบเท้าไหมเหยียบเท้าอะไรนี่โอ้โหสบายสบาย แข็งแรงมากตอนนี้ ออกรบพร้อมรบคาดืชักกา พิคาดืโอ้โห
สิคาดือสิคาดือหันมาดิ เป็นยังไงเป็นยังไง ซีดีที่แกให้มาฮะซีดีเปล่าซีดีเปล่า
กิ้งไม่ได้เลยกิ้งไม่ได้ไหลทับคอ
สิคาดือ นี่
ลืมใจก้น
เอามือออกไป นี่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 เอารังไข่ฉันมาเล่นเอารังไข่ฉันมาเล่น
แขนไข่ไม่ใช่รังไข่
นี่นี่ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนู อยู่ไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไหนแกบอกว่าซีดีเปล่าไงอยู่ไหนเนี่ยไอ้หนู เล่นอะไรเนี่ย
พระท่านกล่าวไว้ว่าการให้อภัยเป็นทานอันประเสริฐ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกับสิ่งที่ได้ทำไว้ทั้งปวง กับ คุณผู้หญิง ขอคุณผู้หญิงจงรับดอกไม้ธูปเทียนด้วย ขอซีดีคืน ขอบคุณ
ไม่อโหสิไม่อโหสิแคนเซิลเว้ย
KuRakChakSork ของเธอ